เบิ่งแต่วิธีก็พอแล้วครับพี่น้อง เบิ่งอีหยังนี่โอ้ย บ่ต้องเบิ่งไผดอกเบิ่งแต่สาวน้อยก็พอแล้วครับดูครับพี่น้องดู นะครับโอ้ยคนกำลังนะครับอายะเลยครับ นะครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งแต่แสงสีก็พอแล้วครับโอ้ยคนเนาะ พี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องโอ้ยจ๋าๆเลยครับ งามอีหลีครับพี่น้องงามของเขาอีหลี สมกับคำเขาลืออีหลีครับพี่น้อง โอ้นะครับนี่ อ่านครับโอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งกับวิธีกับพ่อแล้วครับพี่น้อง อ่านจับไปครับพี่น้องโอ้
ขอโอกาสประชาสัมพันธ์ครับ
สุดยอด นะครับพี่น้อง
เจ้าของเจ็ดแปดห้ายโสธรสีขาวครับ
สวยงามเลยครับโอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
เจ้าของรถ คงแปดหนึ่งหนึ่งเก้าอุดรธานีสีขาวเช่นกันครับ
นะครับ แสงสีระยับ
ชง ซ
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องแสงสีโอ้
ซวนะครับซโซซงแปดหนึ่งหนึ่งเก้าอุดรธานีสีขาวครับซง
มาเห็นกับตาแล้วครับ นอนเลยครับพี่น้องแสงสีระยับระยับเลยครับ
แปดหนึ่งหนึ่งเก้าอุดรธานีสีขาว
นะครับพี่น้องมาครับมา
สองคันครับ
จัดเลยครับพี่น้อง มาก่อนได้นั่งก่อนมาหลังนั่งหลังครับพี่น้อง นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องมาเบิ่งคนก่อน นะครับไปเบิ่งคนโอ้คนกะ กำลังกำลังมาครับพี่น้อง ทยอยมานะครับสาดผืนกันหลายแล้วครับพี่น้อง นะครับนี่โอ้ ครับบ้านผือครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งแต่แสงสีก็พอแล้วครับพี่น้อง งามอีหลีครับโอ้สุดยอดเลยครับนี่ นะครับพี่น้อง แน่นอนเลยครับแสงสีเขา แสงสีเขาแน่นอนเลยครับ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง
โอเคครับ
นั่น ประกาศเรียบร้อยแล้วครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถกจ
นะครับงามอีหลีครับพี่น้องโอ
เก้าเจ็ดแปด้ห้ายโสธรสีขาวนะครับ
ย นะครับนี่
กจเก้าเจ็ดแปด
ทดสอบ
นะครับพี่น้อง
ห้ายโสธรสีขาว
ครับก็กราบสวัสดี
แน่นอนเลยครับ
ครับแฟนๆครับพี่น้องที่
นั่น
เดินทางมาถึงแล้ว
โฆษกนะครับ
ครับจะร่วมอนุโมทนาบุญกับทางคณะกรรมการครับตอนนี้ก็เรียนเชิญได้เลย
โอ้จัดการแล้วครับ เลยครับพี่น้อง
ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสอยดาวเนาะ
คนมาแล้วครับพี่น้องโอ้สัจจะเลยครับพี่น้อง นี่ฮะ
นาบุญที่
รอ
รอแฟนๆครับจากหลายๆสถานที่
สวยมากครับกลางคืนกลางคืนครับพี่น้องโอ้
ครับเดินทาง
สุดยอดเลยครับ
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันสำหรับค่ำคืนนี้ทางเวทีของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ก็
ครับพี่น้อง
อยู่ในช่วงทดสอบครับระบบเสียงครับลายดนตรีครับเพราะฉะนั้นวันนี้แฟนๆพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วก็อย่าโอ้เอลังเลใจครับส่งมือรูดกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
จะจ่าเลยครับพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อครับ มาเด้อครับ
ครับผมเดินในกันได้เลย
นาน
ครับขอบคุณ เอฟ ซี
นาน
มาจากหลายๆสถานที่จากไสนอเนาะ อ๋อจากศรีเกตครับผมโอ้ตามมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ไป
ขอบคุณมากอ๋อไปทุกงานโอ้สุดยอดมากเลยสุดยอดมากครับขอบคุณมากคืนนี้ก็อยู่สว่างนะครับขอบคุณมากๆ
จัดเลยครับโอ้
อะไรฮะ อ๋อส่งตอนนี้ครับทางเวทีเราขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะส่งที่กองบริการเลยครับผมขอบคุณมากครับ
งามเลยครับพี่น้องงามเลยครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง โอ้ยงามเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวเองเลยครับ มื้อนี้ อลังการของเขาอีหลีครับ แสงสีระยิบโอ้ สมคำเขาเลยอีหลีครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีครับผม